สนมแปลว่าเหมือน มาก สมโนโมทเนียเวลาพระท่านบอกสมโนโมทเนียขออนุโมทนาโยมก็ต้องว่า อรกุลลูกกับลูกครูเนี่ยมันจะ อรกุลแปลว่าขอบพระคุณ
อรกุล
ขอขอบคุณอรกุลลูกเอาจากคุณลูกครูเนี่ยมันจะ อรกุลเนี่ยมันจะอรกุลลูกครูเนี่ยมันจะ
อรกุล
อรกุล ลูกเอาจากคุณ
โจะตะนำเพลิงเหมือนคาราบาว
โยมกำลังจะจำได้โยมกำลังจะจำได้โยมเลยลืมเลย
เอาใหม่เอาใหม่
อรกุล
อรกุลมันจะ
ท่านรอง นิมนต์อาจารย์พระครูเจ้าคุณ
ขอบคุณมากเมตตาเดี๋ยวจะได้ไปวันเกิดจะร้อง
ตอนไหน
เดี๋ยวติดตาม
ต้องจบ
ต้องกฐินนั่นมา
ท่านคะ
ยินดียินดี
โยมจองกฐินทุกวันเลยนะคะ วันไหนก็ได้ค่ะ
จองกฐินเนี่ยเสียว
ไม่ได้ใช่ไหมโยมขอความเมตตา ขอความเมตตานิมนต์ท่านไปกฐินที่วัดเสดียมสัก
แต่ท่านชอบทำใจหายนะ
ท่าน
บอกว่าจองกฐินไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไป survey ก่อนไปเรื่อย
จองไปที่คอนโดนะท่านบอกไปไม่ได้แต่วันรุ่งขึ้นท่านจบท่านเดินเฉยไปเลยอาตายจริง ท่านขาก็รับแล้วต้องไปนะคะท่านกฐิน
ท่านบอกท่านยังไม่ได้รับ
เพราะว่าชื่อวัดเนี่ยอ่านยากชื่อเนี่ยของหมู่บ้านสังกันไง ทีนี้เจ้าว่านั้นขอชื่อวัดสิเรียมพุทธาราม
นี่สิเรียมเป็นภาษาเขมร
ไม่หนูไม่ได้ขอชื่อวัดสิเรียมพุทธารามท่าน
สมเด็จ
สมเด็จท่านตั้งให้ค่ะ
ตั้งให้นั่นแหละ
แล้วก็น้องแอนขอเปลี่ยนแล้วไม่ได้
แต่เวลาขอ
หนูขอไปหนูบอกว่าท่านชื่อเป็นท่านชื่อนี้เลยเหรอคะโยมต้องดูแลโยมท่านร่างกายที่กราบ
เวลาขอชื่อมันต้อง
ฉันเพิ่งไปปลูกกระต๊อบไว้นะคะ
มันต้องเหตุผลในการตั้งชื่อนี่คืออะไรไง มันต้องเขียนเหตุผลไง ทีนี้ก็ตั้งชื่อวัดตามหมู่บ้านตามอะไรไม่ตั้งชื่อสี่เหลี่ยมเนี่ย
สี่เหลี่ยมพุทธาราม
แปลว่า
สี่เหลี่ยมมีนะคะ
ยมสุเรียม
ก็นั่นเป็น ก็มันต้องเขียนเหตุผลจนที่ม
เป็นวัดที่อยู่กลางน้ำ
รักษาไม่ผ่าน
แผ่นดินสี่เหลี่ยมไงที่อยู่กลางน้ำ
ภาษาพม่าก่อนว่าในเมืองสี่เหลี่ยม
ใช่ มันจะเป็นภาษาพม่า
เดี๋ยวจะบอกภาษาบาลีให้ ภาษาบาลีคือสิริมะสิริมาก็มีสิริมีมงคล
สิริมะสิริ
แม่นางสิริมา
แม่นางสิริมา
ต้องฟังประโยค 9นะอธิบายให้ประโยค
แม่นางสิริมา
ด็อกเตอร์อีกด้วย
โอ
9
นะ
้
Doctor Doctorate degree
ด็อกเตอร์ด้วยค่ะสิริมะ
Doctorate degree
แต่ก็ต้องฟัง
เดี๋ยวจะฟังยังไม่จบเลยค่ะท่าน
สิริ
นะ
สิเรียมสิริ
แปลว่า
มา
สิริมา
สิริมาสิเรียม
ไม่มันก็สิริแหละอันมากมันเป็นปัจจัยเฉยๆในทางภาษา
อ๋อสิริมา
แปลว่ามีสิริมงคล
สิริมาแปลว่าผู้มีสิริมงคล
มีความ มีความสิริ
ไม่ถ้าพูดเร็วๆก็เป็นสี่เหลี่ยมนะสี่เหลี่ยม
เขาก็ถูกก็นั่นแหละ
มันก็ออกสำเนียงเขมรได้เลย
สิเรียม
เพราะว่าโยมงงอยู่ว่าทำไมต้องไปสร้างวัดอยู่ที่ศรีสะเกษ
เอาลูกหลาน
ไกลไกล
ลูกหลานชัยวรมัน
เอา
ลูกหลานใช่วรมันเหรอคะ
ลูกหลานชัยวรมัน
ที่เจ็ดด้วยใช่ไหม
ที่พูดศรีสะเกษก็ยังคาใจอยู่นะแต่ว่าไม่กล้าพูดที่ศรีสะเกษเพราะว่าทำไมมันเป็นศรีสะเกษ ทำไมศรีสะเกษเพราะว่ามันมีโรงเรียนที่วัดศรีสะเกษ ชื่อว่า ศรีเกษตร
ศรีเกษตร
โรงเรียนศรีเกษตรวัดเจียงอีวัดเจียงอีศรีมณฑลวราราม ศรีเกษตรสมัยพระถังซัมจั๋งมาเนี่ย มาทาง อาณาจักร ทางกัมพูชาน่ะ บอกว่ามีอาณาจักรอยู่ทางตะวันตกไปอีกก็คือ ศรีเกษตร ศรีเกษตรกับศรีสุวรรณภูมิทีนี้ไอ้ศรีเกษตรเนี่ยก็ไปตีความว่าคือพม่า
อืม อืม
สุวรรณภูมิเนี่ยก็คือไทยทีนี้มันก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะศรีเกษตรมันถึงพม่าหรือเปล่ามันเรื่องมันอาจจะแถวศรีสะเกษนี่ก็
อ๋อที่มา
มันจะมีร่องรอยอยู่ไง
ตกลงโยมแอนเป็นลูกครึ่งใช่ไหม สิเรียมมาจากพม่าแล้วก็เขมร ดีมากเลย
ลูกผสมที่มี
ใช่ใช่ ก็คือคนเราต้องมีอะไรที่เกี่ยวเนื่อง
สิเรียมภาษาเขมรมีไหม
เรียมเลย
สี่เหลี่ยม
เขมรก็มี
<laughs>
ก็มี เรียมนี่เกิด ทางเรา เรียมนี่นะ โมเบชัยวรมัน ต้อง ไม่ใช่เขมรนะ
ใน
เข้าของ
เขมร
นะ
ฝรั่งเศสอยู่นะพี่ฝรั่งเศสอยู่
ฝรั่งเศส
สี่เหลี่ยมเสียมเรียบ
สยามเรียกมาจากสยาม
เสียมเสียมสี่เหลี่ยมเสียมเสียมเรียบสยาม
อันนี้มันก็เป็นพื้นที่แปลกนะ
อ่า
สมัยก่อนนี่
อ่า
เสียมเรียบนี่เขาเรียกว่าสยามรัฐ
อ่า
เพราะมันเป็นพื้นที่ของไทยก่อนที่จะเสียไปช่วงฝรั่งเศส
อ่า
แต่ว่าดินแดนที่อยู่ฝั่งไทยนี่
ได้แล้ว
เขมราชนี่
ขออนุญาต
ก็เป็นดินแดนของเขมร
อ่า
เขมราชอยู่อุบลไง มันต้องเป็นบ้านเป็นแดนของเขมรไงเขมราชแต่ว่ามันอยู่ฝั่งไทยไอ้เสียมราชเนี่ยมันจะต้องมันอยู่กลายเป็นว่ารัฐของสยามมันกลายอยู่ฝั่งเขมรเลย ทีนี้จาก สยามรัฐ หรือว่าเสียมราชเขาก็แปลงมาเป็นเสียมเรียบ
คือเสียมเนี่ยเรียกสั้นๆก็คือสี่เหลี่ยม
เสียมที่ไปขุดนี่นะ
สี่เหลี่ยมเสียม
ก็ลองว่าเร็วๆดิ
แล้วมันน้องแอนถึงชื่อสี่เหลี่ยม
ลองว่าสี่เหลี่ยมเร็วๆดิ
สี่เหลี่ยม
แปลว่าผู้
สี่เหลี่ยม
นะ
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
ผู้มีความสวยดุจดังเสียมใช่ไหม
ท่านจะว่ายังไงก็ได้ ยอมทุกอย่างมีที่เพื่อ
ยังไงก็ได้ขอได้องค์ดำ
องค์ดำ
จะอธิบายยังไงก็ได้
ก่อนจะได้ต้องได้คิวไป
คิวไปกฐิน
ก่อน
แต่ถ้าประวัติศาสตร์นะเกี่ยวกับว่าอาณาจักรอะไร
นิมนต์ลองไป
จริงๆแล้วนี่เราอาจจะเป็นองค์เครือญาติกัน ต่างคนก็ต่างมาแต่ก่อนมันพื้นที่มันไม่ได้แบ่งเป็นอาณาเขตนะเขาก็เหมือนองค์ดำนี่จะไปอยู่ที่ไหนก็อยู่ในพื้นที่ไทย
จะตั้งห้องดำเลย ท่านก็เกิดศรัทธาไว้เดี๋ยวร่วมด้วยเดี๋ยวไป โดนจิตโดนใจคนที่มีทรัพย์มีศรัทธามาหาเรามาเจอ จนได้สำเร็จ
เราต้องมีจิตที่บริสุทธิ์แล้วก็ตั้งมั่น
ใช่ใช่จิตบริสุทธิ์อย่างเดียวพระอาจารย์ทำอะไรเอาจิตเดินไปก่อน เจตนาหังพิกเวกัมมาวัฏฐานิก็คือจิตเราศรัทธานำไปเจตนาที่เรามีอย่างเทวดาท่านมีบุญที่สันติ สมาธิท่านมี อย่างท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีน่ะทำบุญจนทรัพย์เกือบหมดน่ะหมดครั้งอ่ะ เอาเทวดาแค่เทวดาเฝ้าประตูซุ้มประตูหน้าบ้านน่ะจะไปหาทรัพย์ให้ท่านมาได้คืนหมดอ่ะ เอายกตัวอย่าง
เทวศรัทธา
ใช่ไหมนั่นคือเทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิที่ท่านไปหาทรัพย์จากที่ท่านลืมว่าโจรขโมยไปท่านฝังลืมว่าเทวดาหามาคืนให้หมด
เพื่อนยืมเลย
เพื่อนยืมไหม
มาคืนหมดเลย
เทวดาไปหามาให้ภายในคืนเดียว ขึ้นมาเช้าเต็มกองลงพังเหมือนเดิม นั่นคืออำนาจเทวดาเทวฤทธิ์เนี่ยนั่นเราสักเคเทวาบูชาไปเลย ถ้าถึงท่านเนี่ยสื่อถึงหมดอาจารย์เชื่อเรื่องนี้
ทีเดียวก็จบ
ทีเดียวก็จบ
สาธุ
สมอนุโมทนีย
เจ้าค่ะ คอมเมนต์สักหน่อยค่ะอาจารย์
ไม่ใช่
คอมเมนต์สักหน่อย
แย่กันแม่เฮ้ย โอ้ยพัวรุกรุกเนี่ยนะเย็นอยู่อายุเองเจริญปราเจริญเมฆเจริญกรุกรุกเนี่ยสมอนุโมทนีย
สาธุ
อาจารย์พูดไป อาจารย์เท่าไหร่นะ
น่าจะไป